สถานการณ์ของเอริค เทน ฮาก ผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดูท่าจะอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากมากขึ้น หลังจากที่คุมทีมแพ้ให้กับลิเวอร์พูล 3-0 ในเกมแดงเดือดที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ด ซึ่งทำให้มีข่าวลือว่าการคุมทีมของเขาอาจไม่ยาวนานอย่างที่คิด ล่าสุดมีการเปิดเผยจากแหล่งข่าวว่าเบส 365 ซึ่งเป็นร้านรับพนันที่มีชื่อเสียง ได้ออกอัตราต่อรองสำหรับผู้จัดการทีมคนใหม่ของแมนยูไนเต็ด โดยมีชื่อของแกเร็ธ เซาธ์เกต อดีตกุนซือทีมชาติอังกฤษ ติดโผเป็นหนึ่งในตัวเลือกด้วย แม้ว่าเขาจะเพิ่งย้ายไปร่วมงานกับยูฟ่าก็ตาม นอกจากนี้ เต็งจ๋าที่มีโอกาสเข้ามาคุมทีมแทนเทนฮาก ก็คือรุด ฟาน นิสเตลรอย อดีตกองหน้าของแมนยูไนเต็ด ซึ่งปัจจุบันกลับมาช่วยงานสโมสร ในฐานะทีมสตาฟ โดยชื่อของฟาน นิสเตลรอย ถูกยกให้มีโอกาสมากที่สุด ที่จะเข้ามารับตำแหน่งต่อจากเทนฮาก หากมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น เทนฮากเพิ่งต่อสัญญากับทีมหลังจากพาแมนยูไนเต็ดคว้าแชมป์ FA คัพในซีซั่นที่ผ่านมา แต่ด้วยผลงานที่ไม่สม่ำเสมอ ในช่วงต้นฤดูกาลนี้ทำให้มีการคาดการณ์ว่า อนาคตของเขากับสโมสรอาจไม่แน่นอนนัก